เวอร์มากเวอร์มาก เกินไปหรือเปล่า
นี่คืออะไร
ถอย
หลังบิน
ดีๆไม่ได้ดีๆไม่ได้ ใจเย็นครับ เฮ้ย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  เฮ้ย เริ่มเลย เฮ้ยทางนี้มีทางออกปะวะ รูนี้ออกซ้าย
มามาส่งแล้วมาส่ง รถเขาอยู่นี่
หนูก็ไม่มีอะไรทำต่ออยู่ดีโอ๊ยประตูหลุดหนึ่ง
ไปไปไปบินฮอได้
บินฮอครับ หนูบินฮอเป็นหน้าจริงๆอ่ะให้หนูเอาฮอหนูมารับ
ให้ผมขับให้ดีกว่าให้ผมขับให้ดีกว่า
หนูลอดใต้สะพานได้ด้วยครับไม่ได้โม้นะแต่พูดจริง
โอเคเดี๋ยวผมพาไป
พี่เขาบอกว่าจะไปบินฮอโชว์ครับคุณลุงบินฮอเป็นปะ ไม่รู้อ่ะพี่คนนั้นอ่ะ
โชว์เมล่อนเหรอ
จูจูจู หนูเอิดเขาไปว่าหนูขึ้นสะพานได้ หรือว่าพี่อยากขึ้นฮอหนูหนูจะเบิกฮอมาพาแบบ ทั่ว ทั่วเมืองอ่ะสวัสดีครับคุณหมอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยีราฟอยู่ไหนอ่ะยีราฟอยู่สอนอเปล่า
ลงไปกลัวไม่ได้ครับ
เล่น เดี๋ยวเอาเมล่อนไปบินเลย
ปล่อยแล้วพออยู่บนฮอนี่
พี่เขาเป็นอยู่
ฮอตำรวจเราเอาฮอตำรวจตามไล่ฮอเมล่อนแล้วก็ไล่ยิงได้ปะ
อ๋อ มันจะมีอะไรสักอย่างไหมที่หนูแบบไม่เป็นตัวโดนนะคะพี่
ดูเป็นรูปตัวเอฟครับ
หมอครับ
โ
โทษครับหมอ
หมอบอกชอบเลยก็รวยเลยสิคะ
หมอครับ
ลุงดูคิดคนเยอะไปหรอ
หมอชา
แต่หนูจะให้พี่สภาเห็นการขับฮอมือหนึ่ง
แล้วอีกมือหนึ่ง
เฮ้ย
ของสอนอใช่อีกอีกอีกมือนึงกินข้าวอยู่ค่ะ
โหชิวจัด
คุณหมอ
พี่รับเตรียมตัวแอร์อยู่นี่เลย
ก็พี่ครับ
เดี๋ยวก็ถึง
ครับ
ไปตัวเพื่อนเลือดขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมอ
ใครอยู่
อย่ารู้เลยพี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่จะหาว่าผมโง่เปล่า
โห ขึ้นดีๆไม่ได้แล้วค่ะ
พี่รับ
จะลงนะ
ทำเหมือนที่หนูโดนก็ได้นะ
เออ
แบบวันนั้นนะวันที่พี่พาหนูออกไปขับฮอเล่น
หนูว่าแปลกๆอะเริ่มเริ่มแปลกๆอะ เฮ้ยทำไมมันเบลอร์อะอ๋อชัด
กินระดับไหน ให้เลือก
ระดับ advance เลยค่ะ
advance เลยเหรอ ดีนะ
ใช่เอาเลย
ไหมครับเนี่ย
อะไรนะคะพี่ ไม่หลงคะพี่ทำงานเก่าหนูเลย เอาคนอื่นไปด้วยไม่ได้เหรอครับอ๋อต้องไปได้แค่สอง
ได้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 
เดี๋ยวเราไปรับเขาไหมข้างล่าง
สี่คนหมอเฮ้ยสบาย
โอ้ยนั่งข้างคนขับด้วยแบบดูเลยว่าขับยังไงอะ
แล้วลงมาข้างล่างเนี่ย
ค่ะผู้ ท่านผู้โดยสารทุกคนโปรดทราบนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังเดินทางไปกับสายการบิน ยีราฟแอร์เวย์ตอนนี้อยู่กับกัปตันชื่ออะไรนะคะ เฮ้ย ขิด อยู่กับกัปตันนะครับกัปตันยีราฟและผู้ช่วยกัปตัน เมล่อน ตอนนี้เราขับด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบลอดใต้สะพาน สอนอหลังสอนอและลอดใต้สะพานอีกหนึ่ง ตอนนี้เราเบานะครับแล้วก็ทำการเลี้ยวลอดใต้อุโมงค์รถไฟนะครับจะทำได้หรือไม่ไม่ก็แตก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 
เฮ้ย
เฮ้ยสุดเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ย
หนูอยากลองบ้างอะครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่ลุงชินมากับหนูนะแล้วเดี๋ยวหนูลองขับโอเคไหม
เฮ้ย ไอรอนจะขับแบบนี้น่ะเหรอ
ใช่ครับโอ้ธรรมดามากจริงๆแบบเนี้ยธรรมดามากเลย เออถ้าเป็นหนูขับหนูจะไม่ลอดใต้เนี่ยปกติหนูจะเป็นแบบลอดใต้เออกระจกอะครับรถยนต์อะไรเงี้ยลอดไปเลยใช่หรือไม่ถ้าว่างๆก็ลอดใต้แบบท้องรถยนต์อะไรเงี้ยครับ แบบนี้คือธรรมดาธรรมดา
ยากกว่านี้อีกด้วยเหรอ
หยอกครับหยอกหยอก หยอกครับหยอก เฮ้ย เกินไป เฮ้ย เกือบจม เวอร์มากเวอร์มาก เฮ้ย
สี่เคสเนาะเดี๋ยวจะเรียกหมอหรอก
<laughs> ใจเย็นครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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  โห เฮ้ยน้ำเข้าน้ำเข้าจมูกเข้าปากเลย
โอ้โอ้
เฮ้ย นี่นี่นี่ซ้ายมือซ้ายมือได้ไหมซ้ายมือได้ไหม เฮ้ย เวอร์มาก ใต้ใต้นี่ได้ไหม เฮ้ยเวอร์เกิน นี่ลอดใต้นี้คนอื่นยังเสียวเลยหนูลอดใต้อันนี้คนอื่นยังกลัวเลยอ่ะ
อยู่นะเดี๋ยวพาไปที่เรือที่เรือ เรือได้แล้ว
เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าครับพี่
ขอกูขอมือแป๊บ
หลับตาแล้วครับกลัวใช่ไหม
ขอขอมือแป๊บนึง
มือแป๊บนึงสภาขับเองนะ
อ่ะฮะ
<laughs>
ทำไปเล่นไปเตรียมโดดแล้วนะ
รอดนี้ได้ไหมเนี่ยไอไอ
ตรงไหน
อ๋อตรงนี้เหรอข้างล่างสุดอะเหรอ
สะพานแดงเนี่ย
สะพานแดงเหรอได้
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เข้านี้ด้วย
ซ้ายขวาซ้ายขวา
สวัสดีครับทุกคน
ไหนอันเนี้ย
เฮ้ยเวอร์
แล้วมึงจะรอดเพื่อ
ไม่ไงมันมีหลายเล่นที่รอดไปแล้วก็ถอยหลังบินกลับไง
ฮะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
นี่คืออะไร
ถอย
หลังบิน
ดีๆไม่ได้ดีๆไม่ได้อ๋อตายแล้วตาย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 จะคิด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 ลาออกจากตำรวจมาอยู่สภาไหมครับให้เป็นคนขับฮอเลย
สะพานไหนอะลุงสะพานแดงเหรอ
เออทำแบบซิกแซกซิกแซกอ่ะไม่ใช่ลอดสะพานนี่ลอดเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนนั่นนะเห็นนะ
โห
เนี่ยที่เป็นซีซี่อ่ะ
ไหนอะไหนอะซีซี่
ซีซี่ข้างบนอ่ะข้างบนข้างบนเวลาแบบเคสอุ้มมาอย่างเงี้ยเนี่ยเออ
ไหนอะ เนี่ยเหรอ
ต้องรอดเนี้ยเออ
แต่มาต้องเร่ง speed แรงต้องมาแรง
ต้องมาแรงเลยเหรอ
ต้องมาเร็วๆกว่านี้ไม่งั้นมันมันจะช้าไงมันจะออก
ก็คือกูเพิ่งจะกินข้าวไปนะ
ถ้ายิ่งไปช้ายิ่งมันจะตายง่ายผมบินช้าไม่เป็น
โหบินช้าไม่เป็นด้วย
เราไล่มาปุ๊บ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 เงี้ย
แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร
วีโววีโววีโวระวังเสาไฟนะคะ
ใช่ทำไมเราเราไม่บินข้างบนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เกินไปหรือเปล่า
โอ้
ว้าว
มันกว้างไปเดี๋ยวพาไปแคบกว่านี้ไปเดี๋ยวพาไป
ไม่ได้ไป
ใต้อุโมงค์
พาไปแคบกว่านี้ด้วย
อุโมงค์อะไรอีกอะ
อุ้ยอุ้ย
โรง
ไฟแตก
ไหม
เนี่ยรอดไปเถอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอดเลยรอดเลยแต่หนูว่าได้ธรรมดาสำหรับเขาแล้วอ่ะพี่หมอพี่หมอยังอยู่ไหมถ้าว่างๆเดี๋ยวหนูขับพาพี่หมอรอดเองแบบนี้เลยเนี่ยพี่หมอแบบนี้เลยดูไว้ดูไว้
โว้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 
เสี่ยวแคสจังเลยแคสแถวโรงพยาบาลบ่อยมาก
อุ๊ยฉันแคชหรือเปล่าอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีๆพี่ดีๆเด้อดีๆพี่ดีๆโอเค
ถ้าเกิดรถสวนมาทำไง
ทำใจ
ก็ยกยกขาหลบเราขี่ถูกเลนอยู่เมื่อกี้
โอ้ยกขาหลบได้ด้วย
ขี่
ขับก็ได้
นี่ยังไม่ได้มือเลยนี่ยังไม่ได้มือเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
ตื่นเต้นนะดีตื่นเต้น
มองนี้เหนื่อย
เออ
ใช่ไหม
เออง่วง
ฟูขอบคุณนะคะหกร้อย star เออขอบคุณนะคะหกร้อย
ไปนอนไม่
star เสียงหนูไปแล้วเนี่ย Happy New Year ค่ะ Happy New Year นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ
โหนี่น่ากลัวอันนี้น่ากลัวอันนี้มันต่ำเกินอ่ะอันนี้ต่ำเกินอ่ะอันนี้น่ากลัว
เฮ้ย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 เกินไปหรือเปล่า
อันนี้อันนี้น่ากลัว
ช้าไงอุโมงค์มันยาว
โอ้ โอ้อันนี้น่ากลัวเฮ้ย พี่ดีๆนะ เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
ก็บอกพามาผจญภัย
โอ้โหแค่เอาฮอไปดู airdrop อย่างตุยไม่พี่ไม่ตุยมันแค่ขึ้นได้แต่ลง
ไปเล่นนอกเมืองดีกว่า
เนี่ยเอาเอารอดรอดนี่ได้ป่ะรอดนี่ได้ป่ะเนี่ยเนี่ยบัมมันเนี่ย
จอดยากนิดนึง
ไม่ได้มันแคบกว่าใบพัดลุงโอ้
<laughs>
ลองแล้วผมลองแล้ว
ระเบิดป่ะ
ที่เหลือเหรอลุง
ขับไปก่อนขับไปก่อนเดี๋ยวมาแป๊บนึง
หนูเริ่มรู้สึกแปลกๆละหนูเริ่มรู้สึกแปลกๆละ
ขอเมอก่อน
เอาลุงไม่ไปเนี่ย
เหมือนหนูจะโดนแกล้งอ่ะ
ลุงอยู่เปล่า
ลุงเหม่อลุงสิบสองพี่
สามสิบสี่เลยมั้ง
ใช่
อะไรอ่ะไม่รู้ภาษาวอด้วยเนี่ยเขาจะแกล้งหนูหรือเปล่าวะเนี่ย
อยากลองขับฮอสะพานนะลำที่มันใหญ่ๆนะ
อันนั้นลงจอดยากครับเหมือนขามันเล็กอะสำหรับหนูอะนะแต่ว่าถ้าเป็นฮอลำเล็กที่นั่งได้สองคนแล้วแบบจอดลงน้ำได้อันนั้นหนูว่าขับง่าย
อ๋อ
แต่มันจะสายนิดนึงอะตอนขับ
มันไวอ่ะ
อุ้ยแสงเหนือ
คันโยกมันไว
ใช่ใช่ใช่
ลงจอดน้ำก็ไม่ดีด้วยอะลำนั้นนะ
เครื่องมันจะสาย หนูว่าก็ก็ดีอยู่นะมันลงจอดแล้วมันแบบปึ้มดีอะแบบแบบเหมือนขาตั้งมันใหญ่อะ อุ้ยอุ้ย
แอะมีกล่องกันไหม
มีครับมีมีมีพี่
ไปเดี๋ยวให้พี่เมลอนขับดีกว่า
ไม่มีครับ เพิ่งรับของมาไม่มีกล่อง
พี่ดึงดุงลงอ่ะ
ทำไงดีอะลุงมีกล่องเหรอครับ
ลุงมีไหมลุงมีไหมลุงยืมหน่อย
รูดเลยเหรอพี่รูดเลยเหรอ
เอ้ยรู้เลย
ลุงกระเป๋าแล้ว รู้แล้วรู้แล้ว
ให้เมลอนขับได้นะครับแต่ว่าต้องออกจากอุโมงค์นี้ก่อน
แล้วลุงจะไปไง ได้ได้ได้ นี่นี่ก็ไปตรงนี้แหละ
ฮะ ไม่ได
ได้อยู่แล้วผ้มเชื่อมั่น
เอออย่าเชื่อมันในตัวหนู พี่ครับมันไม่มีกล่องซ่อมแล้วพี่
แล้วลุงอ่ะลุง
พี่อย่าเชื่อมั่น
มันไม่พังหรอกครับมันระเบิดเลย
นั่นแหละพี่พี่ขับออกก่อนขับออกก่อนได้ไหม
ไม่ลุงขึ้นไม่ได้อ่ะลุงเขาขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอาพี่ยัด
อ่ะนี่นะ
ลุง
ยัดยัดไม่ได้เหรอ
ได้ได้ยัด
ยัดไม่ได้มันยัดไม่ได้
อ่ะงั้นผมนำพาได้ปะ
หนูขอลองหนูขอลอง
หรือว่าอุ้ม
ไม่ลองลองลอง เฮ้ยยัดได้ไหม
เคไม่ได้สงสัยต้องลุงนั่งตัก
เนี่ยมันยัดไม่ได้ แต่ลุงน่าจะโต้ลมนะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับเขาแข็งแรงทนทานอยู่แล้วคนนี้
มาทำอะไรกันตรงนี้วะ
อ๋อคุณพี่ไม่ไปใช่ไหมครับโอเค อ๋อไป เย่ออกแล้วหนูขอขับได้ไหม เอาล่ะ ใครก็ได้มาอุ้มคุณลุงทีครับ
ขับไปอุ้มไปเลย
ได้เหรอ
ได้ไหม ใส่ขอใส่ร่มก่อน
ใส่ร่มใส่ร่มพี่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
พาไปนำพาไป
เอาล่ะ
ไม่ธรรมดาแค่สตาร์ท
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงเครื่องแน่นเชีย
ปล่อยก่อน
อ่ะอ๋อ
ลุงกระเป๋าอะไรลุงลุงกระเป๋าอะไร
แล้วเอาอะไรไป
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
สิบสอง
อ่ะโอนค่ากล่องนะลุงซื้อกล่องต่อหน่อย ไม่งั้นมันจะระเบิดนะ
นี่ใครขับอ่ะ
เมล่อนเขา ไม่ธรรมดาดูดิไปแล้วแป๊บ
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะเวลา อย่าหัวเราะ
หนูจะรั่ว
ง่ายกว่าสภาเนาะ
อะไรครับเออก็ก็ง่ายอยู่นะ
เรียบร้อยแล้วล่ะนี่แหละตรงนี้
เขาเขาเขา
เรียบร้อย
ได้อยู่ได้อยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ลุงเหลือกล่องหนึ่ง ลุงเหลือกล่องหนึ่ง
โทษทีครับลืมบินสูง มัวแต่แบบหมุนอ่ะหมุนโชว์อ่ะ จริงๆรู้ไหมคะว่าหนูตั้งใจจะเพิ่มไอพ่นเครื่องนะคะ มันเท่ดี
อ๋อเหมือนเหมือนไอ
เฮ้ยพี่เหมือนมันจะมันจะ drop เอ้ยมันจะมันจะ drop ว่ามันจะหล่นเลยอะ
ปล่อยเลขแปดนิดนึงฮะให้มันขึ้นนิดนึง โอเคแล้วก็แปดต่อเลย
เหมือนมันจะหล่นเลยอะครับ
ไหม ยังเครื่องยังไม่ดับเลยไปได้แต่อีก จอดซ่อมเหรอ
มันจะหล่นแล้วครับไม่ต้องจอดแล้วอ่ะจริงอ่ะ
มันมีได้ต่อเลยเครื่องยังไม่ดับเลยอ่ะ
น้
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะหนูลืมไปแล้วว่ากดขึ้นกดตัวอะไรอ่ะ
นะแล้วเมื่อกี้บินมายังไง
ไม่รู้กดกดแปดไปข้างหน้าใช่ไหม
แปดไปข้างหน้า
บิวอะ
บิวขึ้น
บิวขึ้น โอเคกูรอดตาย
ลุงซ่อมให้หน่อย
กล่องกล่องสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับสอนอเลยดีกว่า โหเมื่อกี้จำผิดไม่ได้ขับฮอนานะครับนึกว่าแบบเลขแปดคือเอาขึ้นนะแต่ความจริงคือพุ่งใช่ไหม เฮ้ยแย่เลยจำผิด หนูจำผิดจริงทุกคนหนูจำผิดจริงเมื่อกี้อ่ะหนูก็กดแปดครั้งหนูว่าแม่งทำไมไม่ขึ้นวะสรุปชนมาเลยสิคะ เฮ้ยพี่หนูอยากขับพี่หนูอยากขับหนูขอขับเย้ไปเลยครับ
โชคดีมีชัยและโชคชัยมีวัวทุกคน
พี่จะขึ้นไหมครับพี่จะไปไหมถ้าพี่ไม่ไปหนูจะทิ้งพี่แล้วนะ
พี่ลาพี่
เขาหาเรื่องไม่ไปกับเราอะครับทุกคนคิดดู
ลุงปล่อยผมก่อนลุง
เออใครจับหนู ไปเลยครับ เริ่มเลย
ผมอยากขับของลำ
น่ะน่ะน่ะ
ได้ไหมคุณเมล่อน
ได้เลยครับ
อยากขับลองขับของสภา
ได้เลยสบายมาก
ของตำรวจกับหมอมันเหมือนกันไงก็เลยสภามันแปลกๆอ่ะ
แล้วทางนี้เราต้องไปเก็บที่ไหนอะครับ เก็บสอนอก่อนใช่ไหม
สภาก็ได้ครับสภาก็ได้
เอาเก็บได้เหรอครับ
ก็จอดไว้ตรงพาว
อ๋อได้เลยมันจะขวางทางหรือเปล่านะ
เฮ้ยคุณเมล่อนจอดเข้าช่องอยู่แล้ว
เออโอเค
แต่ผมก่อนจอดผมขอโดดลงร่มก่อนนะ
เออสภาหาย
อยู่ที่เดิมหรือเปล่า
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่เลี้ยวโชว์เฮ้ยเดี๋ยวลอดใต้สะพานด้วยลอดลอดใต้สะพานไหนดีนะ อุ้ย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 
ได้อยู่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 
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไปไม่ได้
ไม่รอดแล้วครับ
ไม่ไม่
รอดไม่ทัน <laughs> เขาให้กำลังใจคนอื่นดีมากเลยนะครับเนี่ยคุณพี่
พื้นฐานเขาพื้นฐานเขาดีอยู่เนี่ยดูดี
อันไหนคือสภานี่ไงจอดกลางได้เหรอครับแล้วถ้าคนอื่นมาพาวทำไงอะ
จอดตรงไอ้เขตพื้นที่สีแดงอะ
จอดบนบนบนอันนั้นได้ไหมอะ
ได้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 
โอ้พื้นที่สีแดงมันเป็นที่เบิกรถสภาดิครับ งั้นจอดไว้ข้างบนนี้ได้ไหมอะ ลงจอดเนี่ย
สีขาวเห็นสีขาวไหมสีขาว
สีขาว
บ้าน
ได้เหรอ
ขาวได้ได้ได้
โอ้ไม่พี่อะได้แต่หนูอะได้หรือเปล่า
ได้เราเชื่อในตัวเองสิ
พี่ครับแล้วต้นไม้มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมอะ
ไม่เป็นนะแต่ฮอน่าจะเป็น ต้นไม้น่าจะอยู่ของมันเฉยๆอะแต่เราน่าจะเป็น
เฮ้ยมันมีไฟพี่มันมีไฟมันมีไฟด้วยได้เหรอ หนูเก่งอ่ะ
เหงื่อออกมือเหรอเหงื่อออกมือ
เออไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เฮ้ยได้อยู่ยับเออเนี่ย
ไปแล้วกูไป
อ่าเรียบร้อยเหลือกูอ่าเหลือกู
แป๊บนึงแป๊บนึงขอพี่ไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ดีกว่า
ลุง
เนี่ยสบายชิวๆชิวๆชิวๆแต่คนอื่นจะเบิกรถไม่ได้เลยนะหนูว่า
นี่นี่เดี๋ยวขยับให้เดี๋ยวขยับ
โอ้ยจะดีมาก
ไม่ได้
เขาจะจอดให้เดี๋ยวหนูเบิกฮอสภารอเลย เออเดี๋ยวนะจุดเบิกเบิกฮออยู่ไหนวะ
จอดได้ไงวะ
เวอร์มากเอาเอาฮอสี่ใช่ไหมครับฮอสภา
ใช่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  มันก็จอดได้ผมก็จอดได้
อ่ะพี่ขับเลย
เฮ้ยลำนี้
ใหญ่เวอร์
มันหรูดีอ่ะมันหรูดีอะโคตรหรูเลยดูดิเนี่ยอยากขับมานานแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
มีทีวีด้วยนะลุงมีทีวีด้วย
โว้
เวอร์มาก เหมือนจะช้านิดนึงใช่ไหมครับหรือว่าไงมันลำใหญ่
ช้าลำนี้เร็วอยู่นะ
อ๋อ โหโหมันจะใหญ่ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่อะ
มันมี missile ป่ะไปถล่มสนอกัน
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นตำรวจจริงปะเนี่ยหนูถามหน่อย อุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยภาพย้อน
ยีราฟแกวาร์ปหรือเปล่า
เนี่ยมาหลังโรงพยาบาลแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ รถใครอ่ะรถเอ็ม
ใช่ครับรถที่จอดตั้งแต่คราวนู้น
เอาเอาไปจอดสอนอดิอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาถ้าได้กลับมานะ
ได้
ไม่เพิ่งลองขับแล้วจริงๆครั้งแรกเลย ที่การบินมันเปลี่ยนนิดนึง
ขับง่ายครับ
มันมันไม่ตกไงมันขี่แล้วมันไม่ตกอ่ะมันขี่แล้วมันพุ่งขึ้น
ขับง่ายแต่หนูขับไม่ได้ครับแค่นั้น <laughs> แค่นั้นเอง
โอ้ โอ้
เวอร์มากเวอร์มากขับไงให้นิ่งอะครับหนูถามหน่อย
สลับกดไปเรื่อยๆเหรอ W N แปด W แปดอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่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  อุ้ยอุ้ยน้ำน้ำ ลำนี้มันบินไงก็ไม่ตกอะลุงมันบินแล้วขึ้นเรื่อยๆอะดูดิสังเกตดูดิ
ทำไมหนูบินแล้วยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะคะมันตกอย่างเดียวเลยอะ
เชิดหัวขึ้น
ใหญ่ไหมลำเนี้ยลำเออมันเชิดหัวขึ้นเองลำเห็นไหมบินแล้วมันจะขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆไม่ได้ปล่อยแปด
เออว่ะ
ใช่ไหมเนี่ยบินไงก็ไม่ตกลำเนี้ย
ยิงยิงยิงเรือยิงเรือ
โอ้ลุง
อุ้ยจอดจอดเรือรบได้นะครับ
ได้ได้แต่พาไปจอดข้างล่าง
บินยังไงก็ไม่ตกแล้วแล้วที่ผ่านมาที่มันตกบ่อยๆนี่นี่มันนี่มันคือยังไงอะครับ
รูประจำที่ยีราฟ
พี่หมอสงสัยไหม <laughs> ที่บินที่เราบินยังไงแล้วมันก็ตกแล้วทำไมเขาบอกบินยังไงมันก็ไม่ตก
พี่กำลังขับมันเปลี่ยนนิดนึง กับลำเมื่อกี้
อย่ามาโกหกนะ
ให้บอกไม่แรงสองสี่สองห้านู่น
น่ารักโนเนีย สวัสดีครับโนเนียคือแบบคิดถึงเชมูลา อุ้ยลืมเอากล่องซ่อมมาว่ะ
มันขึ้นได้ป่ะตรงเนี้ย
เออ ข้างข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่านะอันจริงๆอะ
ได้พี่ได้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 อยู่ใบพัดมันพอปะ
ใบพัดมันใหญ่อะ
ไม่รู้ไม่ไม่ได้ลองวัดเลยอ่ะมันไม่เคยลองวัดเลย
มันมีที่จอดหออยู่ใช่ไหมครับอันเนี้ย
ลองลองลองมันจะรอดได้ไหม
โอเค โอโอเคโอเคโอเคถ้าคุณจะลอง
ได้
โอเค
ได้พี่ได้พอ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 
โอเคโอเค
โอ้ยพอเหลือๆเดี๋ยวค่อยมาเล่น
โอ้โอ้โห
พี่ไม่เล่นนะพี่มาถึงตรงนี้พี่ไม่เล่นอ่ะ
เออเคสมันจะไกลไปหรือเปล่า
นะมันต้องมาเร็วเร็วกว่านี้ไงขี่ช้าแล้วมันจะระเบิด
เริ่มเลยครับเอาเลยเอาเลยอย่างนั้นนะเอาเลย
อะไรเหรอ
ถูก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 ชีวิตมันต้องมีสีสัน
สองพันไหมคะตรงเนี้ยค่าหมอ
ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วลุงชิ้นเหมาจ่ายครับสี่คน แปดพันโอเค
พากูไปส่งสอนอแล้ว
<laughs>
เออ
โห
เฮ้ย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 
สวัสดีชาวเกาะ
กะทิเหรอ กะทิชาวเกาะ
<laughs> ตลกตลกเหรอพี่ เฮ้ยเริ่มเลย เฮ้ยทางนี้มีทางออกปะวะ รูนี้ออกซ้าย ฮะฮะฮ่า ฮ่า ฮ่า
นี่ไง จะบอกแล้วกล่องไม่มีแล้วอะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้ว
เราต้องรีบกลับฝั่งก่อน
ถูกทางไหมนี่
ทุกคนครับตอนนี้ฮอเรา ได้เกิด
ไอพ่นไอพ่นไอพ่น
ใช่ใช่อ๋อไอโฟนเหรอโอเคฮอเราจะตกในอีกสามนาทีครับ
อยากได้ไอพ่นเฉย
แล้วทุกคนต้องว่ายน้ำกลับมา
มีแต่กล่องจูนอะแทนก่อนได้ป่ะ
เพื่อกลับไปที่สอนอ
ๆจูนได้ไหมทอจูน
จะใช้ไหมล่ะจะใช้ไหมล่ะจะใช้กล้าใช้ไหมล่ะ
อืม
<laughs>
แพงไหมครับลำเนี้ย
ไม่บอกครับ ความลับ
ที่ควันขึ้นแต่วิ่งแต่บินสองสี่อยู่นะ
เออ
เร็วเหรอแล้วปกติฮอตำรวจวิ่งเท่าไหร่ครับ
เร็ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเริ่มมีน้ำเสียงเริ่มมีเสียง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ รอบแรกเองสอง
เก็บก่อนได้นะพี่แล้วเบิกลำใหม่ได้นะ
สองรอบได้อยู่ ใช่ใช่ก็คิดอยู่อย่างเงี้ย
งั้นลงงั้นลงสะพานเลย พี่ว่าฮอสภาแบบดีไหมครับ อุ้ยชิบหายละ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 
แล้วรอดมาได้ไงวะ แล้วรอดกันได้ไง
โอ้โห
เกือบตาย